เราจะไปขึ้นเขาวงกันนะคะ ที่จอดรถเราจอดแล้วตรงนี้ เราจะไป ขึ้นเขาวงพระจันทร์นะคะ เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าจะขึ้นถึงไหม นี่ค่ะผู้ร่วมเดินทาง เติมพลังก่อนนะคะ เรากำลังจะขึ้นไปนะคะทุกคนเราอยู่ข้างล่าง เราต้องขึ้นไปให้ถึงนี่ ทุกคนนู่นน่ะยอด อ๋อ จะไหวไหมนะคะมาลุ้นกัน เราเดิน จากข้างล่างมาถึงแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะเริ่มขั้นที่หนึ่งกันแล้วนะทุกคน นี่ค่ะบรรยากาศ พระ แล้วก็ ยอดเขาที่เราต้องขึ้น ทั้งหมด 3,790 ขั้นนะคะ เราก็จะเช่า
ก็ แวะบูชากันก่อนได้นะครับผืนละ20 บาทนะครับสำหรับผ้าแดง
ผ้าแดงนะคะ เพื่อที่จะบูชานะคะ ไปผูกบนยอด
อธิษฐานหย่อนที่ตู้ก็ได้
เขียนชื่อนะคะไว้ในผ้าแดงเนาะ
พุทธบาทบนยอดเขานะครับผม ก็แวะบูชาก่อนได้นะครับผืนละ20 บาทนะครับผ้าแดง
ค่ะเราจะมาเริ่มกันแล้วนะคะ ขั้นที่หนึ่ง
นะครับก็ต้องเขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะครับจะได้ชัดเจนนะครับหรือจะเป็นคำอธิษฐานของกรของท่านได้ด้วยนะครับหรือหากท่านอยากจะอนุโมทนาให้ใครท่านด้วยท่านก็เขียนลงได้นะครับผม
เริ่มกันแล้วนะคะ พี่โบกมือ
อย่างเช่นบุคคลที่เป็นที่รักของท่านที่อาจจะไม่ได้เดินทางมากับท่านด้วยก็สามารถ
ลุยค่ะ ไปขั้น พักก่อนค่ะเหนื่อยมาก 1,000 กว่าขั้นค่ะพักก่อน เหนื่อยมาก ก็จะมีของขายตามจุดพักต่างๆนะคะ มีน้ำ มียาดม ของกิน ร้อนมาก เสบียงของเรานะคะ พัดลม นะคะ น้ำ ค่ะ น้ำนะคะขาดไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็พวก เครื่องดื่มชูกำลังต่างๆ สปอนเซอร์ก็มี ร้อนมากพัดลมขาดไม่ได้นะ อากาศมันไม่ร้อนนะคะแต่ว่าเหงื่อออก ถึงไหมคะ
ถึง
ชิวๆค่ะไม่รีบ ตอนนี้ 1,000 กว่าขั้นแล้วเป็นเวลา 5:15 นะคะเราจะไปถึงข้างบนตอน ตีอะไรมาดูกัน พักอีกแล้วค่ะตอนนี้น่าจะประมาณกี่ 3,000 ขั้นใกล้ถึงยอดแล้วนะคะ มีของขายด้วยนะ มีของขายตามจุดต่างๆนะคะไม่ต้องกลัวอด เราก็มี เหมือนเดิม น้ำ ลุยกันต่อ 3,000 ขั้นแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะข้างบน นี่ค่ะ ถึงแล้วค่ะ ก็จะมีที่ผูกผ้าแดงนะคะที่เราซื้อมาจากข้างล่างเราก็นำมาผูก อากาศเย็นมาก ผูกผ้าแดง ถึงแล้วนะคะเนี่ย ต่อกันไป แบบนี้ ผูกผ้าแดง บรรยากาศข้างบนก็จะมีพระให้ไหว้นะคะ ลมเย็นมาก มีพระให้ไหว้ มีดอกไม้บูชา สมาชิกมาเพิ่มนะคะ นี่ตามมาทีหลัง นอนรอค่ะ นี่ <laughs> ไปเดี๋ยวจะไปไหว้พระค่ะ ไปเลย ตอนนี้นะคะ บรรยากาศตอน 4:16 น.เลย กับดอกดาวเรือง ผมนาหยิบเลย ไปค่ะ
ไปค่ะ ไปไหว้พระกัน
อยู่ตรงนี้
อ๋อไหว้ตรงนี้นะคะ
จุดไฟ ตรงโน้นก็จะเป็นที่ แขวนระฆัง ที่เราขึ้นไปแขวนกันแล้วนะ นี่ ระฆังเช่าตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปแขวนนะคะ เป็นรอยพระพุทธบาท ลมเย็นมาก บรรยากาศตอน 4:00 นะคะทุกคน ชื่อ ทางนี้ ขึ้นไปเลย วิแต่ว่าเราต้องไปเขียนชื่อที่ ป้ายสีแดงก่อนนะคะ
ด้านโน้นใช่ไหมคะ
ใช่ ไป เราจะไปเขียนชื่อคำอธิษฐานลงในแผ่นกระดาษที่ติดกับระฆัง ใช่ นี่
อันนี้คือพระแขกใช่ไหม
ใช่ นี่ แขวนสลาค่ะแล้วเราไปแขวนกันเลย บรรยากาศข้างบนค่ะ นี่ แขวนระฆัง นี้ อันนี้ก็จะเป็นรอยพระพุทธบาทนะคะ นี่คือวิวข้างล่างนะคะที่เราขึ้นมากันนะ นี่เดี๋ยวฟูไม่รู้ ที่เราขึ้นมาทั้งหมด 3,000 กว่าขั้นนะคะทุกคน เราอยู่บนยอดเลยนะ ลมแรงมาก เราจะไปดู ถ้ำแม่นางศรีประจันนะคะ นี่ ลงไปเลย ทางเข้าถ้ำ ค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นมาแล้วก็ต้องกินข้าวต้มนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่ามาเขาวงต้องกินข้าวต้ม นี่ มีผักกาดดองกับผัดผักกาดหัวไชโป๊ะ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกัน ข้าวต้มเขาวงพระจันทร์ค่ะ เราจะลงข้างล่างกันแล้วนะคะ ไม่ใช่ค่ะ เขาวงพระจันทร์เราจะลงกันแล้วนะ
คน เราไปถ่ายรูปใหม่กันเถอะ
นี่ค่ะ
น้ำถวายพระ
ระหว่างลงเจอคุณลุงแบกน้ำ
ไม่ได้ไปขาย น้ำถวายพระ
ค่ะ นี่ ลุงเก่ง สุดท้ายเราก็ลงมาถึงแล้วนะคะ บันไดชั้นหนึ่งนั่นเอง ถึงแล้วค่ะ ลงมาข้างล่างแล้วอากาศไม่เย็นเท่าข้างบน กลับบ้านกันดีกว่าทุกคน ถึงแล้วนะคะ นี่ ใครชอบคลิปนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ วันนี้ จบทริปแล้วนะคะเขาวงพระจันทร์บ๊ายบาย